เออ เดี๋ยว เชื่อมตัวนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โอ้ วันนี้โจ้จับคนเดียวนะคะ เสาข้างหลังนะ สองเสาข้างหลัง โจ้เก่งจริงๆ พี่น้อง ระวังมันล้มทับหัวเด้อโจ้เด้อ
เห็นไหมลูก เห็นไหมนะ ไปแล้ว
ถ้าเราลงมือทำนี่มันเร็วเนาะ ทุกสิ่งอย่างเลยเนาะ ถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่แล้วไม่เสร็จ คาราคาซังนะ โอ้ โจ้ระวังลูกไฟโดนเด้อขาน่ะ ยิ่งใส่กางเกงขาสั้นอยู่ วันนี้สามหนุ่มสามมุมนะพี่น้องนะ สามสหาย
<laughs>
สามหนุ่มสามมุมสามสหาย สามหนุ่มเป็นคนไม่มีเวียกเนาะ ก็เลยทำรอนะคะ ทำรอสามหนุ่มเนาะ รอสามหนุ่มกุสุมานะ สามหนุ่มกกตูม
เดี๋ยวก็มา มาเมื่อคืนนี่แหละ
พรุ่งนี้ลุย วันนี้ก็ลุยนะ วันนี้ลุยอยู่ที่บ้านตัวเองนะ พรุ่งนี้ไปลุยที่หน้างานเลยนะคะ
ได้รถไปมาเลย
หลวม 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 แดดมาแล้ว เลื่อมตาแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ
เขามันปึก
นั่นแหละ เคลียร์เลย
หืม
ถ้าเขาไม่ปึกเขาก็ไปทำอยู่ตรงนู้นใช่
เขาก็ไปทำหน้าสวนยาง อันนี้ปึกเนาะ
เขาปึกเขาหนา
<laughs> เราก็เลยอยู่ในร่ม
มันก็เลยตากแดด
ทำไมเราไม่ทำอยู่เนาะ
ใช่
เออปึกเนาะเฮ้ย
โอ้
ปึกจริงๆไหน
ร้อนได้
เพิ่งรู้ตอนยายละพูดใช่ไหมนี่ ปึกเนาะ
ทำงานต้องตากแดดเนาะ
เออยายละนี่ความคิดดีนะ ที่จริงน่าจะไปทำหน้าบ้านผลไหน
ค่อยจะ ก็ไปเข้าห้องแอร์หน้าบ้านสิ
อืม หน้าบ้านนะมันจะร่มทั้งวันเลยเนาะเมเนาะ
แมน
แดดหน่อยนึงตอนเที่ยงน่ะเราก็พักแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนี่ ลืมเอามะขามน้อยมากวานนี่
เอามีมะขามน้อยพอมาเม
นี่ คิดอยู่แล้ว นอนไปนอนมาแล้วมันมาละมาเลย
ลืมเลย
ลืมเลย
ไม่ได้กินอีกแล้วนะคะ FC
พอดีกินเลย
ยึดแล้วนะข้างล่างเนาะ
แต่ข้างบนแหละ
เหลือแต่ข้างบน
เดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็พอดีน่ารัก
เอายังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขึ้นโครงห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ลุงนี้เคยเอากี่นาที บอก ของลุงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ